สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ฮานอยลาวสตาร์ค่ะทุกคน โอ้แอดเพิ่งตื่น เจ็บขี้งค่ะ อากาศนะคะ อากาศเย็นมากทุกคน อากาศเริ่มหนาวแล้วนะ ใครมาโซนทาง ทางเขาใหญ่ทางปาจีนเด้อ ลม <laughs> ลมหนาวนะคะทุกคน กลางวันก็ร้อนตับแลบนะคะ กลางคืนนี่เย็นมาก อุ้ย ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะทุกคน เป็นบางวัน บางวันก็ร้อนตับแลบเลยนะคะ ร้อนแบบร้อนมากๆเลยทุกคน อ้าว ใครจะมาเที่ยวโซนทางนี้นะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ เสื้อกันแดดนะคะ <laughs> บ่เป็นเสื้อกันหนาวเลยค่ะ เสื้อกันแดดนะคะ ทุกคน ใครจะมาเที่ยวโซนทางภูเขานะคะ เอามาดูกันนะคะ ลาวสตาร์อาจารย์ปัญญาดาวีเมื่อคืนนี้ก็โอ้น่าเสียดายนะคะ ทุกคนมาสามศูนย์เนาะมีทุกศูนย์นะคะ ยกเว้นสามศูนย์นะคะ น่าเสียดายมากๆ หนึ่งสองแปดสวยจังเลยสามศูนย์นะคะ อ่ามาดูลาวสตาร์อาจารย์ปัญญานะคะ แอดให้ลาวสตาร์อาจารย์ปัญญาก่อนเลยนะคะ ให้งวดวันที่แปดเลยนะคะ ทุกคนให้อาจารย์ให้หกเจ็ดนะคะ ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ อาจารย์ก็เพิ่งว่างค่ะทุกคนหกเจ็ดนะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เน้นไปที่เจ็ดสอง เจ็ดสามค่ะทุกคน อ่า แคปเลยค่ะ น่าดูน่าลุ้นนะคะ ชอบสูตรไหนก็จัดไปนะคะ แล้วแอดก็มีเล่นทั้งวันอะไรให้ดูนะคะ ทุกคนถ้าชอบก็จัดนะคะ ดูได้ทั้งสอง สองคลิปนะคะ ก็คือถ้าไม่มีในเล่นทั้งวันนะคะ เอฟ ซี มาดูได้ใน ใน ในคลิปฮานอยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าที่อื่นจะเป็นพื้นที่ของพวกรัฐบาลไทยลาวพัฒนานะคะ เตรียมลงกระหน่ำเนาะ อัดคลิปนี้เสร็จนะคะ แอดจะไปจุดธูปให้ค่ะ ทุกคนจุดธูปให้ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมมารับชมรับฟังเด้อ วันนี้เราจะทำรัฐบาลไทยชุดบนนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ เอาแคปเลยนะคะ ทุกคน เอาไว้ดูเอาไว้ลุ้นกันนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามปล่อยเรื่อยๆค่ะ ทุกคนเราก็ปล่อยเรื่อยๆอ่ะ เอฟ ซี ใครที่ยังไม่เห็นนะคะ ใครที่ยังไม่เห็น แคปเอาค่ะ ได้หรือบอกค่ะแม่ เอาดีนะคะ ไปต่อเลย ง่วงนอนฉ่ำๆนะคะ โอ้ยจะไปลาวพัฒนาไหมทุกคนว่าสูตรหลานจะไปลาวพัฒนาไหมไม่ก็สูตรแอดนะคะ <laughs> โอ้ถ้าไปลาวพัฒนานี่ถือว่าเป็นเลขที่น่ากลัวเลยนะคะ เลขที่แบบ โอ้ถือว่าต่ำนะคะ ถือว่ามันก็สูงๆต่ำๆยังไงไม่รู้นะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ แอดก็เจาะเข้าไปที่นะคะ เจาะเข้าไปที่สองหกนะคะ นี่สองหก หกสองเก้า สามหก สามเก้า เก้าสี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะ อ่าตามนี้นะคะ เบิ้ลหามนะคะ มันดันมาแปดแปดห้านะคะ มีทุกแปดนะคะ อันนี้เลขธูปงวดเก่านะคะ เลขธูปงวดเก่าสูตรว่ามันน่าจะออกศูนย์แปดห้าให้ เอฟ ซี เนาะ สองสี่เจ็ดรู้สึกว่าจะออกบ่อยนะคะ ช่วงนี้สองสี่เจ็ดนี่แอดเห็นมันมาหลายวันเลยได้สองสี่เจ็ดเอามาดูวันนี้นะคะ นี่มันจะไปลาวพัฒนาไหมทุกคนว่านะคะหกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดแปดหกสองหกสามหกสี่นะคะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่นะคะ เม็ดเดียวเจ็ดแปดนะคะ กันนะคะหกเจ็ดหกแปดสองสามสองสี่สามสี่นะคะ ทุกคนหกเก้าแปดสามนะคะเจ็ดสองสี่ค่ะหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดหกเจ็ดสี่นะคะหกสามแปดหกสามสี่ค่ะสองเจ็ดแปดสองเจ็ดสี่ค่ะสองสามแปดสองสามสี่ค่ะทุกคนอ่านี่แคปเอาเลยนะคะศูนย์แปดห้าหนึ่งศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดห้านะคะเจ็ดแปดห้าค่ะทุกคนอันนี้เป็นเลขธูปนะคะที่แอดแปลงให้นอยกิจสองสามพิเศษสองสามนะคะ วี ไอ พี เก้าหกกาชาตินะคะกาชาติสี่ห้าสามัคคีนะคะสามัคคีห้าหกพัฒนาสองสามหลักร้อยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งค่ะหลักร้อยสูตรของแอดนะคะเราจะมีให้นะคะยังใช้กันอยู่ไหมเนาะยังก็ดูเป็นไอ้นี่เนาะดูดูเรื่อยๆบางทีก็เอามาจับใส่สามตัวเอามาจับใส่สองตัวให้มันเป็นสามตัวนะคะเผื่อฟุกใช่ไหมคะทุกคนเอาลองดูลองจับกันเอาเด้อค่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวเจอกันนะคะกับเลขธูปค่ะเดี๋ยวแอดรีบไปจุดธูปให้ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะแต่ว่าแอดก็เป็นมินนี่แหละค่ะทุกคนแอดเป็นวันนั้นของเดือนนะคะก็ลองดูค่ะเดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่โอ้ลมบ้านในกวาดเฮือนอยู่ค่ะฝุ่นหลายเลยเอาไปกันต่อเลยนะคะทุกคนกับแนวทางนะคะแนวทางสูตรของหลานนะคะวันนี้ก็วันจันทร์นะคะทุกคนสูตรของหลานนี่เนาะแอดก็แก้ไขแล้วนะคะฮานอยสูตรหลานวันจันทร์ปราบเซียนนะคะมาดูกันน่าเสียดายมากเลยนะคะโอ้ทำไมของนางตามตูดมันจะมาอีกไหมคะวันนี้นะคะต้องรอลุ้นนะคะว่ามันจะมาอีกไหมนะคะเพราะว่ามันมาทางโซนทางเลขหลานมันหลานมันให้ตามตูดหวยนะคะก็ว่ากันไปนะคะตามสูตรตามแนวทางนะคะทุกคนนะคะเอ้นางไม่มีสองในนี้เนาะทุกคนเนาะรอลุ้นกันค่ะตอนเย็นนะคะใครจะหมูใครจะจ๋านะคะวันนี้เอามาดูกันนะคะสูตรของหลานเนาะสูตรของหลานเมื่อวานนี้ก็เข้าตัวไหนบ้างเอาลืมให้ดูอันนี้นะคะเอามาดูของวันนี้เลยละค่ะทุกคนวันที่แปดนะคะเขียนถูกไหมอ่าช่วยแอดดูหน่อยนะคะถ้าตัวไหนผิดก็รีบทักรีบท้วงหน่อยนะคะไม่เห็นละค่ะตาลายค่ะทุกคนอ่ะสองนะคะหกเก้าสองเก้าสองสองหกหกเก้านะคะทุกคนสองห้าอู้เลขคืองามแท้ หกเก้าสองแปดสองหกนะคะหนึ่งหกเก้า เก้าสองห้านะคะห้าหกแปดเก้าหนึ่งสี่สองห้าหกแปดเก้าหนึ่งสี่สองสองแปดนะคะห้าสองแปดสองหนึ่งสองหนึ่งแปดเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าแปดเก้าแปดห้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหกแปดหกแปดหนึ่งนะคะหกห้าหกห้าแปดหกหนึ่งหกห้าหนึ่งโอ้เลขคืองามเถอะค่ะทุกคน มามาดูนะคะ คู่ไหนมันจะไปลาวพัฒนานะคะ วันนี้นะคะมาดูกันนะคะว่ามันจะไปลาวพัฒนาจะไปตัวไหนนะคะ มันจะมีตัวไหนไปลาวพัฒนาไหมนะคะ ต้องรอลุ้นรอดูนะคะ เอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาจะโอ้ลมแรงมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวจะปิดหน้าต่างเนี่ยฝุ่นเข้า สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า